นั่งเว้ากับไก่ บ่มีไผ เข้าใจ เฮาดอกนา ว่าเป็นอิหยัง คือจั่งได้เว้ากับไก่ สิบอกจั่งใด เว้าไปผู้ใดสิรับฟัง อยากสิฮ้องดังๆให้คนฮู้ ว่าอ้ายคนนี้อกหัก เมาฮัก เสียหลักนอนนาเลี้ยงไก่ แต่บ่กล้าบอก ย้านคนสมน้ำหน้าเพราะที่ผ่านมา ไผเตือนอ้ายบ่รับฟัง ว่าน้องหลายใจ คบไผบ่เคยฮักจริง พอเบื่อแล้วก็ทิ้งกันไปอย่างไม่ใยดี อ้ายก็สมน้ำหน้าตัวเองที่ผ่านมา พอน้องจากลาจังได้ฮู้อีหลี โอ้โห ว่าน้องหลายใจ
อ้าวผลงานเพลงที่จบไปแล้วเมื่อกี้ชื่อผลงานเพลงอะไรครับพี่ต๋อม
ขอบคุณครับ กินเหล้าเฝ้าไก่ครับ
อ่ะมีในช่อง YouTube ไหมครับผม
มีครับติดตามได้ครับ
กดที่ช่อง
ขอบ กดที่ช่องของอาจารย์ธวัชชัยรัตกุลครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้ครัวชายแมนออนทัวร์ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ